เริ่มแล้วงานเทศกาลงานไหมนาโพธิ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด กรกฎาคม ณ บริเวณที่ว่าการอำเภอนาโพธิ์จังหวัดบุรีรัมย์ ในงานมีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแสดงซุ้มโอท็อปของดีแต่ละตำบล การแสดงโชว์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน การประกวดผลผลิตทางด้านเกษตรและด้านปศุสัตว์ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ให้การสนับสนุนงบประมาณจำนวน หนึ่งแสน บาท พร้อมสนับสนุนรถสุขาเคลื่อนที่จำนวนหนึ่งคัน ไว้บริการประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานครับ
ต่างฮักแพงมากินส้มตอน รอยยิ้มสุดสะออนหน้าอ่อนซ้อนหนุ่มหล่อสาวงาม ทิศเหนือติดเขตนาเชื่อพี่น้อง
ผมยังจำภาพของพี่น้องได้ในช่วงที่เราช่วยกันจัดงาน Color of บุรีรัมย์งาน Color of บุรีรัมย์ที่มีต้นกำเนิดที่พื้นบริเวณที่พี่น้องรำกันอยู่เนี่ยครับชื่อเสียงของนาโพเนี่ยเป็นที่รู้จักของคนไม่ใช่แค่ประเทศไทยครับวันนี้คนทั้งโลกรู้จักพี่น้องนาโพความสำเร็จของการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องบุรีรัมย์นั้นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นส่วนจำนวนมากเนี่ยตกกับพี่น้องกลุ่มผ้าไหมพี่น้องครับความภาคภูมิใจตรงนี้นำมาสู่เรื่องของการจัดงานเทศกาลไหมที่นาโพในวันนี้
ขอเสียงปรบมือครับ เทศกาลงานไหมนาโพได้เริ่มขึ้นแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ซ้อนเด้